ห้องที่แทนกกะเว้าก็ได้พี่น้อง พี่น้องครับผม สวัสดีครับผมตะไนหวยราดครับ มารายงานตัวครับผมมือนี้ สายๆครับประมาณสี่โมงเช้าครับผม นัดกับตะตือไว้ครับ ตะตือเพิ่นบอกว่าเพิ่นจิมาเฮ็ดหม่องวานป่าครับ เออเฮ็ดหม่องวานป่าคือห่างนะครับเพิ่นจะอยู่ฟังเพิ่นว่า นี่เขาเจ้าสิลงป่าครับวันที่เท่าใดตะตือบอก ยี่สิบเอ็ดครับผมยี่สิบเอ็ดมีนาสีฮอดนี่ครับ บ้านเอียงอ่ะ เอาผมก็ลืมซื้อ <laughs> เอียงล่ะ บ้านโคกวัด บ้านด้านครับผมปีกายนี่ก็ลุ่งครับผมนี่ผมจำได้อยุดป่าขาว พี่น้องป่าธรรมชาติครับ นี่ครับห้วยมันเป็นห้วยครับผมเดี๋ยวผม นำหาตะตือก่อนครับตะตืออยู่ไสบุญนี่ เห็นตะรถครับผมบุญรถเพิ่นเยอะบุญครับ ห้วยธรรมชาติครับ เงี้ยวๆเลยครับผมแล้วก็เงี้ยวมาทางนี้ครับ รู้สึกว่าปีนี้น้ำจะหลายกว่าปีที่แล้วครับผม นี่เขาจะจังมาเขาจะเอามาเหลืองนี่ขึ้นให้นี่ป่าอยู่ในนี่แล้วนี่ พี่น้อง ไปทั้งหุ่นครับเดี๋ยวไปน้ำหาตะตือมา น้ำหาตะตือก่อนครับผม อยู่ทางไหนน้องตะตือ เห็นตะลดครับผม นี่รถเพิ่นจอดอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่รถตะตือครับจำได้อยู่ ซาเล้งขั้นนี่ ซาเล้งตะตือครับผม เฮ้อ โอ้แต่ว่าป่าเป็นตะไลครับพี่น้อง นี่ ป่าเป็นตะไลนะครับนี่ มันหกเป็นป่าหญ้าครับ เอ่อผักตบผักบุ้ง ผักเกษตรน้ำครับอยู่น้ำฟัง เขาเจ้ามาจองหม่องแล้วตัวนี้ เริ่มมาจองกันแล้วตัวนี้ขนาดว่าได้ลื้อขึ้นได้ครับนี่ เริ่มจองกันแล้ว โอ้ พี่น้องเบิ่งเอาครับ ไอ้ คือเอาตลับเมตรมาพร้อมอย่างดีมั้ว่าว่าไม่เฮ็ดก่อสร้างครับผม ไม่เฮ็ดห่างนะครับนี่ นี่ได้เสียงฮะ ไปแล้วคุณบ่ พอละครับแต่ตื้ออยู่ทั้งหุ่นครับผมพี่น้อง นี่รถเพิ่น ผมจำได้แล้วครับนี่ พูดห้องเอิ้นผมมีทั้งหุ่นครับผมมา พี่น้องเดี๋ยวไปหาเพิ่นให้เพิ่นเว้าเพื่อเพิ่นลงจังใดไปจังใดราคาตัวใดครับผม ติดตามมา เสียงรถไถนาตึมๆเฮ็ดหยังนอบัดนี้ สู่ป่าบ่แถวนี่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขามไปน้องหุ่นครับไปหาตาตื้อครับผมไป เพิ่นสิหูว่าลงมือใดจังใดครับผม จะได้บอกถือครับเดี๋ยวผมจะบอกผิดพลาดพี่น้องมามาติดตามครับผม ว้า ยางตกหลุม เอามาหอดแล้วครับผม เออนี่ตะตือมันอยู่ฝั่งทางบีครับ อึ๊บ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับตะตือสวัสดีครับ เย้สวัสดีครับผมนี่ โอ้ ขี่รถเขามาลึกขนาดเลย
นี่เลยมาตรงนี้แหละรถมาตาม
มันต้องมาทางหุ่นเนาะจะไงเนาะ
ครับแต่ลูกครับ
มาตรงนี้ก็ได้
ถ้าเขาลงตอนเขาลงเขาจะมาทางหุ่นเนาะ
นี่นี่ลงตรงนี้ก็ได้นี่
นี่ลงตรงนี้ลงมาเลย
นี่ลงตรงกระท่อมนี่
อ๋อแมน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 ทาง
ครับ
มันมีทางลงมาแต่
หุ่นมันทางหุ่นมันจะง่ายง่ายกว่า
เออแต่ว่าว่ามาทางพี่อยากให้มันเดินเบิ่งทางพี่มันโล่ง
เออ
ดู
อ๋อมาเบิ้งทางนี้วะ
ครับดู
เออมันโล่งนี่
นี่ปลาขึ้น
นี่
อันนี้อันนี้
นี่
ไอ้เพิ่น
อันนี้ฮะ
เพิ่นพาไปว่าราคาเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่
ครับ
อ๋อ
ให้นั่น
ครับผม
ใส่ลงไป
ครับครับ
เดี๋ยวไอ้ให้ให้เพิ่นบอกว่า
เออราคาเท่าไหร่ลงมือได้
จุดจุดเอาจุดจุดเขตจุดเขตเลยเอาเอา
ฮะ
ท้าย
ฝ่ายบ่อยู่หุ่นเนาะทั้งหุ่นแต่ฝ่ายอันบ่
ครับ
บนบนสุดท้ายของคุณนะมองไฟโลกปีที่แล้วนี่
ไปไปนู้นสุดท้าย
บ่
ครับ
ที่สองปีที่แล้ว
เออ เดี๋ยว เฮายางเบิ่งทั้งหุ่นบ่ทัน
ครับนั่นแหละไป
ไปไป
ไปยางเบิ่งทั้งหุ่นป่ะมา
ไป
พี่น้องมาพาไปเบิ่งครับอันไอ้ที่มันหกๆอยู่นี่เฮาสิ
ครับ
เอาขึ้นมา
เอาขึ้นให้มันบ่
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นครับเอารถไถสี่คันดัน
ดึงขึ้นเลยแม่นบ่เออพี่น้องครับผมนี่
โอ้
ป่ามันอยู่ในนี่แหละครับนี่พี่น้อง
นี่ที่ขึ้น
นี่
จนไหนนะตื้อมาดูนี่
นี่ ปะตองกายขึ้นบึ้มบึ้ม
บ่
ครับนั่นน่ะ
เมื่อกี้นี่
เออนั่นน่ะพี่ปะตองกาย
ครับต้องยืนดูสักครู่นึง
แบบพี่น้องครับผมปีนี้ป่าสิหลายนะครับเบิ้งเอาครับ
นั่นน่ะเห็นบ่นั่น
นั่นน่ะ
บู๊บู๊ขึ้นแล้วครับผม
นั่นแหละ
ปลาตองกายบ่หรือปลาหรือปลาข้าว
ปลาตรงใกล้ตั้งพักข้าวก็มีเยอะแยะ
ตองกายต้องเอาปลาเข้า
ปลาข้าวก็มีบ่นี่ชะโดปลาข้าวมีเบิด
หิวหลาย มา
พี่น้องเป็นบ่อธรรมชาติครับผม เป็นหวยธรรมชาติครับนี่ ถ้าฮะ
แปดร้อยเมตร
พื้นที่ที่ไอ้ความยาวที่ห้วยเฮาที่ลงนี่คือแปดร้อยเมตร
ครับ ครับแล้วจะเลื่อนปีหน้าเป็นพันหนึ่ง
โอ้ยเป็นกิโลหนึ่งเลยพี่น้องปีหน้าแต่ว่าปีนี้เอาแปดร้อยเมตรไปก่อนครับ
แปดร้อยเมตรมาตั้งหลายปีแล้ว
เออ นี่ครับ
นี่นี่เห็นบ่
โอ้ยขึ้นอีกแล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยวใหญ่พี่น้องเบิ้งเดี๋ยวผมคุยกับเพื่อนก่อน
ครับครับ
นี่ทางนี้ลงไปนี่โค้งไปพุ่นก็เป็นฝายอยู่พุ่นเนาะ
ครับครับ
ไว้อยู่หั่น
แล้วเขาเจียว
ชุดไทยอยู่พุ่น
นั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวเจียวเจียวรถมาลากขึ้น
ครับ
พวกนี้ให้มันโล่งเนาะ
ครับ
พี่น้อง ป่าบ่ต้องห่วงครับผมป่าธรรมชาติ
สองปี นี่สองปี
ป่าขาว
สองปี
อันนี้เมื่อกี้ขึ้นอยู่นี่เมื่อกี้นี่
ปลาตัวไกล
ป่าตรงกายขึ้นในเห็นครับผมเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องจอบเบิ้งครับ เดี๋ยวเขาจะมาคุยรายละเอียดก่อนครับผมพี่น้องเอ้า ว่าจังไดรายละเอียดเฮาวางไดครับผม
คือ
เดี๋ยว
การที่ลงนี่ลงเป็นที่ที่จะ นำเงินเข้าในวัด
ครับ
เพื่อทำความเจริญในในในหมู่บ้าน
โอ้ทำบุญไปครับผม
ครับทำบุญ
บัตรเท่าไหร่จังไดครับ
แล้ว บัตรก็บัตรก็ คนละร้อยห้าสิบสวิงก็สี่สิบบาท
อ๋อคนละร้อยห้าสิบฟังพร้อมบ่ราคาเดียวกันบ่
สวิงห้าสิบบาทแต่แห
มาฟังฟังฟังลุงฟังก่อนพูดฟังก่อน ฟังไอ้ที่เขามายืนฟังนะ
ยืนฟังจักบาทครับผม
ยืนฟัง ก็เหมือนกันแหละเหมือนกันร้อย
ร้อยห้าสิบ
ครับที่เขาทำ
อ๋อเอาเสมอกันเลยแพ้กันร้อยห้าสิบ
ครับ
ครับผมพี่น้องแพ้ร้อยห้าสิบฟังร้อยห้าสิบขึ้นอีกแล้วปะตองไก่
ครับนั่นแหละ
ผมกล้าคุยกับเพิ่นอยู่ เออ
ไม่ขึ้น
เออคืนนี้ก็เอาบ่ให้เฮาคุยของเฮาเป็นแล้วไปเดี๋ยวผมจะไปจอบเบิ่งป่าลงวันที่
วันที่ยี่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบเอ็ด
มีนาหกสี่นี่เนาะ
มีนา ครับหกสี่ครับ
แล้วกาเดี๋ยวเนี่ยผมจะถามเนี่ยผมก็เลยลืมเลย
อ้าวถามเลย
ไม่ยังอีกล่ะผมว่าจะถาม นั่นผมเลยลืมเลยบาทนี่ <laughs>
ไม่เป็นไรใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไป
เออ
ครับ มีอะไรก็ถาม
ลงวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาหกสี่นี่พี่น้อง
ครับ ครับ
อ่าบัตรตามว่านะครับร้อยห้าสิบทุกที่นั่งสวิงจักบาทก็
ครับ สี่สิบบาท
สวิงสี่สิบบาทสะดุ้งเนี่ยสะดุ้งเนี่ย
ก็ก็เหมือนกันสี่สิบ
ร้อยฮะฮะ
ร้อย
ร้อยห้าสิบ
ครับ
ครับผมสะดุ้งกับแห่ทำกันเนาะ
ครับ
เออโอ้ยมันยังขึ้นครับผมพี่น้องผมจะฟ้าว่าครับเพิ่นนี่มันจบผมจะพาพี่น้องไปจอบเบิ้งครับผมเอออันนี้อยู่บ้านยังก่อนเอง
นั่นไหนไม่ขึ้น บ้านโคกวัดครับ
บ้านโควัด
ครับ
อำเภอบ้านด่าน
ตำบล
ตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่าน
ตำบลบ้านดานอำเภอบ้านดาน
ครับ
บุรีรัมย์นี่เองครับ
ครับ
เมื่อกี้นี่เว้ากันขนาดเว้ากันเสียงดังมันยังขึ้นโซ่นะครับผมเดี๋ยวผมอยู่ว่าพี่น้องจอบเบิ้งครับ
อยาก อยาก
เนี่ยย่างไป
นู้นอยากเห็นแต่เวลาดึงไม้ออกนี่มันจะขึ้นเยอะ
อ่า บ่มือใดก็ขึ้นเดี๋ยวผมจะมา
สิบห้า
วันที่สิบสี่สิบห้า
วันที่
วันที่สิบสี่สิบห้าสิบสี่ห้าเดี๋ยวพี่น้องผมจะมาอีกรอบหนึ่งครับผมมาทายเบิ้งว่าป่ามจะขึ้นเถเบิ้งครับผม
ครับ วันเสาร์วัน วันเสาร์วันอาทิตย์
เออเอาพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ้งจอบเบิ้งป่าครับเอาซ้ำนั่นแล้วนะครับผมตามเพื่อนว่านั่นแหละครับผม
ลูกก็ไปเอาด่างอ่ะ
เออ
ไปไปเอา
ลูกไปก่อน
เดี๋ยวจะพาไป
บ่
พาไปดูก่อน
เอาพาไปเบิ้งนี่ไปไปไปย่างไปเบิ้งก็ได้ครับผม
ไป
ผมว่าที่จอเบิ้งเมืองมันขึ้นอยู่นี่ไหม
โอ้ต้องพูดเลยขึ้น
ครับขึ้น
ฮะ
ต้องพูดเลยขึ้น
ขึ้น
บ่ทั้งหมดก็ขึ้นบ่เอาพาพี่น้องไปเบิ้งครับผมไปจอเบิ้งป่าขึ้นครับ
ตรงนี้ปลามันอยู่ใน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 ป่าในป่ามันยังไม่ได้ดึง
ครับ
ปลา
ไม้ออก
ครับ
มีสารพัดทุกปลาปลาอีสบ
ทุกปลาเลยทุกชนิดเลย
ปลาข้าวปลาอีสบปลารถไก่ปลาอีสบ
ปลาซบปลาข้าวปลาอะไรก็มีเยอะแยะนั่นนะเห็นไหมขึ้น
ปลาตกไก่
ขึ้นอีกแล้วครับผม
ปลาอีสบอาจจะหลายปีหนึ่ง
หลายหลายปลาซบปลาข้าวเนี่ยเยอะ
ปลาอีสบอะตัวหาหกโล
ปลาข้าว
อืม
พวกปลาดูปลาใหญ่เยอะแยะ
ตัวที่ไปสกัดด่างอยู่หันน่ะมันวานปีที่แล้วน่ะมันได้หกตัว
โอ้
บ่โอ้
ปลาอีสบอ่ะ
ครับแต่มันอยู่ในนี่แหละมันไม่ไปไหนมันขึ้นอยู่นี่แหละ
ไอ้สนมา เอาพี่น้องครับผมเดี๋ยวอยู่ผ้าจอเบิ้งป่าบัดนี้
นั่นน่ะ
นี่ขึ้นอีกแล้วครับผมนี่ ขึ้นไปเบิ้งนึงหัน แดดออกห้อนพี่น้อง <laughs> ย่างไปเบิ้งแล้วครับนี่ต้องเมื่อกี้ เอาย่างไปทางบุญครับเดี๋ยวจะย่างกลับทางนี้ทางนี้มัน
ลูกมันแห้ง ลูกแห้ง
ไอ
แล้วมันลึก
ป่าไม้ยังหลายอยู่แต่เลยทายไปได้ครับผมมันเป็นโค้งๆพร้อม ป่าบ่ต้องห่วงครับผมผมบอกผิดครับพี่น้อง ปีที่แล้วติดโควิดบ่ได้ลงครับผม เออพี่น้องคิดเบิ่งเอาครับป่าสองปีครับผมนี่ ป่าสองปี เออมันจิซ้ำใดครับผมป่าธรรมศาสตร์สองปีปลาขาวนี่บ่ต้องห่วงครับ ตัวใหญ่แท้ครับผม นี่มันจะโค้งมานู่นปุ่นก็จังมาทางหมงลงละบอน
อืม
พี่น้องมีคนมาทางหมงลงป่าได้ครับปุ่น
ก็สิเห็นหั่น
จองเอาเฮ็ดห้างละครับผม
ปักปลายแล้ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สิบ ประมาณสิบสี่สิบห้าไปสิบห้าสิบหกผมสิมาอีกครับ ผมสิมาไอ้ อิหยัง
ดูปลาดูว่า
พาพี่น้องมาเบิ่งป่าอีกรอบนึงตอนที่เพิ่นได้ เอา
เอามาเอา
เอาไม้เอาหยังขึ้นครับผม ติดตามได้พี่น้อง นี่ครับ น้ำมันสิใสๆครับผม ปลานี่อยู่น้ำนี่แหละนี่
ครับอยู่นั่น
ปลาขาวปลากดโอ้ยจนมาสิเป็นปลาขาวเนาะ
กับปลาข้าวปลาตะเพียนปลาอะไรก็มีเยอะ
เออปลาข้าวก็มีครับผมปลากาย
ปลากายดีหลาย
ปลากายหลายแท้เพิ่นว่าปลากายติดตามพี่น้องปลาอิสุกก็มี
ตกปลาข้าวปลาโตปลาช่อนนี่แหละ
เออ
ธรรมชาติเนาะ
ครับ ครับผม เมื่อกี้นี่ว่าที่ให้พี่น้องเบิ้งป่าขึ้นอยู่หมองนี้ครับเพิ่นผันเอิ้นไปทั้งพุ่นครับผม เพิ่นว่าทั้งพุ่นขึ้นหลายครับผม ไปหอดมันหกอยู่ครับผมมันไอ้ ขางน้ำขางเพิ่นก็เจ้าบ่ได้ทำความสะอาดบ่ได้เอาไม้เอาหยังไอ้เอาต้นไม้อิหยังสีออกนะครับมันทายบ่ได้ครับ พี่ พาผมหนีจากหมองนี้ครับผมเมื่อกี้มันขึ้นอีกแล้วนี่ โอ้ยผมว่าจะพาพี่น้องเบิ้งนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งครับผมเมื่อกี้ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวหาหมองหุ่มดีๆก่อนพี่น้องพาพี่น้องจอบเบิ้งครับ ป่าตองกายครับผม เอาเอาเอาพี่น้องมา เดี๋ยวพาจอบเบิ้งอยู่หมองนี้แหล้วครับ พื้นที่แปดร้อยเมตรครับผมพี่น้องเกือบถึงกิโล ปีที่แล้วนี่บ่ได้ลงครับผมบ่ผิด ขอตัวที่ครับผมปีที่แล้วติดโควิดพี่น้อง เอาเอา รุ่นพี่น้องเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ้งป่ามันขึ้นอยู่แถวนี้ครับ ขึ้นไปแล้วบางเนื่องนะครับ นี่มันจะขึ้นอยู่แถวนี้แหละครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งเพิ่นว่าป่าตองกายครับพวกเสี้ยนตีครับ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าครับผม รอครับผมเดี๋ยวมันจะขึ้นในเบิ้ง ที่แรกผมว่าจะทายอยู่นี่แหละเพิ่นมันเอื้อนไปทั้งพุ่น เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งครับติดตามพี่น้องพุ่นเพิ่นกำลังคุยกันมาครับ นกก็ได้ โชว์บังดูตัวใหญ่นั่นบางหันคือยังดิ้นอยู่ พี่น้อง รอสักครู่ครับ ห่วยตื่นเสียงนกบ่ มันตื่นเสียงพ่อใหญ่ตื้อบ่ครับผม พ่อใหญ่ตื้อผู้ใหญ่บ้านบอกอยู่ตั้งหมุนครับ แต่กับบ่หนาแม่นะบางหันยังคุยกันยังแห้งยังขึ้นอยู่ครับผม เพิ่นว่ามันแดดต้องอ่อนๆครับ ช่วงนี้มันแรงครับผมอันนี้ผมมาสี่โมงห้าโมงครับ แดดกำลังแห้งครับผม โชว์โชว์โชว์ โชว์ก่อนมือนี่จักหน่อยก่อนเดี๋ยววันที่สิบห้าสิบหกสิมาเบิ่งน้ำกระเจ้าตอนเพิ่นกระเจ้าเอาไม้ขึ้นครับ ตอนกระเจ้าเอาพักตัวพังยางขึ้นครับผม ป่าต้องดินให้เห็นแท้ กะสิบ่ได้แทงหลายครับ ตามนั่นแหละแปดร้อยเมตรเบิ่งเอา ป่าบ่ได้ลงมาปีที่แล้วติดโควิดครับผม ปีที่แล้วติดโควิดผมก็ลืมไปผมเลยผมบอกผิดเพราะว่าผมเคยมาถ่าย เนาะ
ครับ
ปีนั้นเคยมาถ่ายอยู่เนาะเออมีกระยอได้ป่าสะดุว่ามันคนครับผมอยู่ฝั่งทั้งบุญ
ครับ ถูก โอ้
เออ
ตัวใหญ่
แล้ว
ประมาณเจ็ดแปดกิโลเลย
บัดนี้เฮาเว้นปีนึงอ่ะคิดเบิ่งเอาครับผมป่ามันสิหลายบ่ บ่ หลายหรือหน่อยครับผมแล้วสิตัวใหญ่ครับผม
เดี๋ยวไปดูขังดางเสร็จแล้วดึงเลยมาดูเลยถ่ายเลย
พี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนเพิ่นกักด่างเสร็จตอนเพิ่นสิเอาขวางเอาไม้เอาผักตบขึ้นครับผมติดตามพี่น้องตอนในหวยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม เออแล้วก็นี่ครับตาตื้อผู้ใหญ่บ้านครับผมเดี๋ยวพอกันเด้อเดี๋ยวพอกันครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม
ผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพอกันครับวันที่สิบหก เดี๋ยวผมมาครับพี่น้อง ติดตามครับ
ตามไปทำตรงนี้
นี่ตรงนี้แหละนี่